แล้ว
เรือ เรือไม่รู้เลย
อุ้ย เค เอฟ ซี ให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน เรื่องกินอะไรครับ
โอ้ยอย่ามาพูดให้หัวเนาะ
นี่นะครับทุกคน อันนี้ เอ่อ นุชครับ บอกเขาทีมงานขอปลั๊กเพิ่มสักสองปลั๊กได้ไหมเอาไว้พัดลม
นี่ไงลูกตอดรอรอเดี๋ยวรอมาก่อน
ข้างหน้า ใช่ต้องต้องบอกเขาเพื่อไปงานแล้วก็ได้เสียบเลยแล้วก็เวลาถอดก็ได้ถอดเลยไม่ต้องเราไม่ต้องรอสายไง
ด้านหน้าใช่ไหม
อ่าด้านหน้าเอาแค่สองปลั๊กเฉยๆ สองสองปลั๊ก
ได้ที่ประเทศโบได้ละพัน ไม่ได้บอก ใช้หอดใช่ล่ะ
เขากำลังต่อไฟอยู่ครับคาน่าไม่ได้อยู่แบบนี้ครับต้องขึ้นไปข้างบนครับผมเขาทำอยู่ครับทุกคนจ๋าใจเย็นครับ เขาทำอยู่นะครับ ฝนมันตกไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ย บางคนบอกว่าคาน่าไม่ต่ำจังยังไม่เสร็จ
อ๋อยังยังยังไม่ยังยังไม่เสร็จครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาขึ้นอีกนะครับต้องเอาขึ้นอีกไม่ใช่ว่าติดแค่นี้นะครับนี่คือว่ามาปรับไฟก่อน
โฟมมาให้
เอาลงมาปรับไฟนะครับลงมาปรับไฟแล้วก็ปรับระยะปรับระยะ
โฟมไหม
ฮะ นั่นนะผม ปรับระยะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหลังเวทีนะครับทุกคน ข้างหลังเวทีนะครับถามว่า ดูดินี่ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนยังไม่เสร็จ บอสก็พยายามแบบปรับ ปรับนะครับบอสมาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วครับนี่คือนี่ดูทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะวันนี้ซ้อมใหญ่ดูในกลุ่มนะครับผมว่าให้ดู เฉพาะก่อนพื้นที่เฉพาะนะครับ แป๊บนึงนะครับทุกคน ครับพี่ อยู่วัดพี่ อะไรนะ ได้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 เดี๋ยวเอาไปให้ ครับผม โอเคโอเค นี่นะครับก็กำลังขนอุปกรณ์นะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ซ้อมใหญ่
เข้างานแล้ว
อุ้ยเข้าไงเข้าไงเข้าไง
แล้วต่อมารอที่เด่นนู่นแหละประมาณอ่ะมิถุนา
นี่นะครับ
เข้างานแล้ว
ข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ ก็ บอสก็เดินดูนะครับเดินดูช่วงงานนะครับ
ไปเล่นหอดบ่าย
<laughs> แล้วก็นี่ นี่ นี่ครับ ใส่ โอ้ย นี่ทุกคน ไฟมันย้อนไฟนี่ตรงนี้เลยนี่โอเค มันย้อนไฟ <laughs>
เลือดบ่หนัก
เบาเบาบอส นี่นะครับ ทุกอย่างบอสปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทุกคน ไม่ว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับ สั่งทำใหม่แล้วก็ เอ่อเรื่องชุดเรื่องชุดแดนซ์แล้วก็ ขน มันก็จะจะเบา <laughs> เบาป่ะครับบอส นี่ปีกปีกนางฟ้าชุดนางฟ้าแล้วใส่ชุดชุดแล้วบอสใส่ชุดสีขาวเลย เข้ากันเลยแดงขาวนี่ทุกคน เป็นไงเป็นไง เออคืนนี้มี ในกลุ่ม
มีไลฟ์สดนะ
ไลฟ์สดไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับวันนี้ ไลฟ์สดนะครับ
พร้อม
นะครับ นี่ก็ จัดการขนใหม่เพื่ออะไรแล้วก็เราเวที
ไปมัดผม ไปขอมัดผมน้ำนองแหม่มกัน ตอนนี้จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ทุกคนแต่งหน้าหมดเลย มีแค่แพรวกับซันที่ไม่ได้แต่งเพราะว่า เราจะนั่งดูความเรียบร้อยหน้าเวทีว่าต้องปรับอะไรต้องเพิ่มอะไรตรงไหน
น้องแหม่มกินอะไรอยู่ครับ นี่คือใต้เวทีนะครับใต้เวทีนะครับทุกคนครับผม ฮะ รถไหน ไม่มีเลยไม่มีเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนี่ขึ้นช่องกลางได้นะครับทำใหม่นะครับขึ้นช่องกลางแล้วก็ช่องริมก็ขึ้นได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องกลางนะครับ เนี่ยครับ อาจารย์นักอาจารย์นักดนตรีทุกคนนะครับ นี่ครับ นี่คุณโอครับ คุณโอกำลังเช็คใหม่ <laughs> นี่นะครับ อาจารย์นักดนตรี ถามว่าเอ้ยทำไมคานต่ำนะครับไม่ได้ต่ำนะครับเพราะว่าเอามาปรับไฟนะครับ ปรับไฟ เนี่ยกำลังแบบปรับช่วงไฟอยู่นะครับ คานไม่ได้ต่ำนะทุกคน เมื่อกี้ไปส่องล่างพอ เอ่อปึ๊บ พี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าคานทำไมต่ำจังบอกไม่ไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ขึ้นครับเพราะว่า ต้องขึ้นอีกครับเราแป๊บหนึ่งพ่อครับเดี๋ยวขอปลั๊กสองตัวไว้ตรงนี้ได้ป่ะครับ ปลั๊กปลั๊กไอ้ตัวเมียนะครับเพราะว่า จะต้องเสียบเผื่อเสียบพัดลมอ่าขอขอขอเพิ่มสองตัวครับพ่อครับผม ใช่ ครับผมตอนนี้กำลังดู ยังไม่เสร็จดีนะครับทุกคนเพราะว่า เพิ่ง ทีมงานนะครับทางเวทีก็ กำลังปรับ เปลี่ยนนะครับ เอาพี่บอกวันนี้ขายกลุ่มปิด วันวันนี้ นะครับในในกลุ่มนะครับหลังเรามีนะครับมีไลฟ์สดนะครับ ซ้อมใหญ่นะครับในซ้อมใหญ่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ ตรงกลางก็ นี่ครับตรงกลางไว้เดินขึ้นเดินลงนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนต้องติดผ้าอีกนะครับ ยังคือวันนี้ซ้อมใหญ่ก่อนเนาะ บางท่านเอ๊ะทำไมเวทีนะครับโล่งๆนะครับ เวทีมีหนึ่งสอง สามชั้นครับสามชั้นครับคือ เนี่ยครับ สามชั้นสามชั้นนักนักดนตรีอยู่ข้างบนครับ ก็จะออกเป็นเขาเรียกแนวอะไรนะแนวแนวเนี้ย แนว เอ่อเวทีออกออกแนวอะไร ร่วมสมัยครับร่วมสมัยไม่ใช่ว่าเชิงหมอลำจ๋าเลยอะไรเงี้ยนะครับ ออกปรับยุคสมัยแล้วก็มีขึ้นกลางนะครับขึ้นกลางปรับเปลี่ยน บอส บอสครับ บอสครับ นี่ครับ บอสครับ บอสครับ บอสอันนี้มัน เออนี่ครับบอส อันนี้ไปดูหน้ากันทุกคน พาไปเรื่อยนี่ นี่นะครับ <coughs> นี่ นี่นะครับพี่พี่สาวคนสวยนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ครับในทีมงานของเราเนี่ย สาวสวยขยันโอ้ยเดี๋ยวจะง่ายท้องเด้ นี่นะครับคุณพงษ์นี่คุณพงษ์นะครับ เขาเรียกเขาเรียกอะไร น้องน้องชายร่วมสาบานกรีดตูดกรีดเลือดตูดสาบานเนี่ย
พี่น้องที่ที่พัดภาคแบบ
นี่นะครับ
พัดภาคที่ไม่ได้ทานทาน
นี่นะครับ นี่นะครับ ก็กำลังกินนะครับเดี๋ยวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมพาไปหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวพาไปหน้าเวทีนะครับทุกคน บอยก็คุมเนี่ยครับ ยังไม่ได้ยกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องยกอีกอะไรอีกนะครับทุกคน
โอเคครับทุกคนครับ
เอ่อ
เดี๋ยวเราลงเลยก็ได้
เอ่อดูเวทีแล้วไม่ค่อยโอเคนะขอ
ไม่เป็นไรปล่อยเลย
อ๋อไม่เออยังไม่เสร็จครับทุกคนเพราะว่ามัน
ใช่คือต้องบอกทุกคนว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้เป็นชอบหัวหน้าเขานะคุณแพรวแล้วก็ผู้ชมหลายๆคนผมอยากให้มาดูหน้างานมาอยากให้ดูผลงานหนึ่งเราต้องเปิดใจก่อนว่านี่คือ
ซ้อมใหญ่ ใช่
อ่า เราเป็นเวทีแบบ ยุคใหม่นะครับของหมอลำซิ่งเราไม่ใช่หมอลำเรื่องที่พี่แพรวบอกผมนะเราก็ยังมีความยึดในเอกลักษณ์ของเป็นหมอลำซิ่งอยู่แล้วนะครับเรามาดูหน้างานครับแล้วก็ทุกอย่างยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับถ้าเราจะเอาความชอบทุกคนทุกคนมันเลยมันก็ยากเพราะความชอบ แต่ละคนเหมือนเราชอบฟุตบอลชอบบอลเล่ชอบอะไรมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับใช่แต่ล้วนทุกอย่างแล้วอยู่ที่ผลงานที่ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับพี่แพรครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะครับยังไงก็บัตรซื้อที่นาริตะไลฟ์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมฝากด้วยนะครับวันที่สองพอกันครับผมหน้าอ่าหน้าจอโทรศัพท์ครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทซื้อได้แต่ตอนนี้เลยนะครับใครที่ดูย้อนหลังนะครับซื้อลิงก์ได้เลยครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือว่า
ใช่
อ่าใครที่มาดูชมหน้างานก็ได้เช่นกันครับ โอเคครับ